สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาวัด รอบคอกันนะคะมีน้องเขาถามว่าวัดรอบคอต้องวัดยังไงนะคะมีคนสงสัยเยอะนะคะ โดยปกติ เนาะเราก็จะวัดตรงเนี้ยที่เหนือปุ่มคอเนี่ยวัดลงมาที่ปุ่มคอที่เหนือนิดนึงนะ อันนี้แล้วแต่เราจะวัดเลยเพราะว่าเวลาเราไปสร้างอ่ะเรารู้ดีที่สุดนะคะ แต่แม่หม่องเนี่ยหาปุ่มนี้ไม่เจอแล้วแหละ ก็ วัดที่ลำคอเนี่ยเราก็มองเล็งที่ฐานคอนี่คือฐานคอของเรานะคะ ฐานคอ อันนี้คือลำคอ เฮ้ยเขามีลำอยู่นะโอ้ ว่าไป เนี่ยเราก็วัดที่ฐานคอนะวัดมา แบบเนี้ยเนี่ยของแม่หม่องก็จะอยู่ที่ประมาณ40มันก็จะหลวมๆหน่อยแบบเนี้ยคือฐานคอ เพราะว่าเวลาเราไปสร้างปกตั้งแบบแนบคอที่แม่หม่องเพิ่งสอนไปนะคะ ก็จะสมมติเราวัดเท่านี้เราก็จะได้รอบคอที่40เราก็จะสร้างกรอบคอที่40หาร6ใช่ไหมคะเราก็จะได้กรอบคอแนวตั้งแนวนอนอะไรของเราเสร็จแล้วพอเราจะสร้างปกปุ๊บเนี่ยเราก็ขยายด้านข้างออกเส้นครึ่งเส้นครึ่งแต่ตรงเนี้ยเท่าเดิมอ่ะตรงเนี้ยเท่าเดิมถ้าสมมติว่ามัน 7.7 เซนติเมตรมันก็จะเท่าเดิมเราก็ขยายข้างคอออกเสร็จแล้วพอขยายข้างคอออกมันก็จะหลวมออกมาอีกนิดนึงเพราะว่าขยายข้างละเซนครึ่งใช่ไหม มันก็จะหลวมออกมาอีกนิดนึงทีนี้เราใช้ปกที่เป็นปกที่ไม่งุ้มค่ะเป็นปกที่ค่อนข้างตรงอ่ะมันก็จะตั้งขึ้น มันก็จะแบบ ตั้งขึ้นแบบนี้ มันก็จะไม่ตำคอเราเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ว่างแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติเป็นคอปกที่เป็นแบบเปิดแหวกคล้ายๆกับจิตรลดาหรือว่าชุดไทยทั่วไปมันจะลึกลงมานิดนึง มันจะลึกมานิดนึงแบบนี้นะคะเพราะเราวัดแค่นี้ปุ๊บ เราก็ขยายข้างคอออกขยายข้างคอออกแล้วก็ เอาใต้คอเนี่ยลงเซนครึ่งหรือ2เซนขยายเซนครึ่งขยายเซนครึ่งเนี่ยมันก็จะกว้างออกพอเราทำปกแนบคอปุ๊บมันก็จะแนบขึ้นแบบนี้มันก็จะไม่ตำคอเรานะคะมันก็จะไม่ตำคอเราเพราะว่ามันกว้างใช่ไหมมันกว้างขึ้น ทีนี้ถ้าเรากลัวว่า ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเราก็วัดเพิ่มลำคอเลยเนี่ยวัดพอดี เราจะได้ไปเช็ครอบคอบนว่าเวลาเราทำคอแนบๆอ่ะ มันจะตำคอเราหรือเปล่านะคะ เราก็วัดไปเลยรับวัดคอหอยเราเป็นลำคอไปเลยแบบนี้วัดพอดี อย่าให้มันคับกว่านี้เนี่ยเราก็จับให้มันหมุนๆได้เอ้ยว่าอย่าให้มันคับกว่านี้เท่านั้นเองนะคะโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ